ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ ขอให้คุณหยุดถามคำถามเดิมที่มนุษย์ถามกันมาหลายพันปีว่ามันจริงหรือไม่ แต่ให้ถามคำถามที่อันตรายกว่านั้นคือ ถ้ามันไม่จริง ใครได้ประโยชน์ เพราะการหลอกลวงยุคใหม่ไม่ต้องการให้คุณเชื่อแบบงมงาย มันต้องการให้คุณอยากเชื่อด้วยตัวเอง และเมื่อคุณเลือกจะเชื่อ คุณจะปกป้องมันยิ่งกว่าความจริง ภาพโบราณคดีที่ดูสมจริง ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ที่ฟังดูมีเหตุผล ชื่ออารยธรรมโบราณที่ถูกหยิบมาผูกกันอย่างแนบเนียน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือการออกแบบ ภาพที่อ้างว่าขุดพบใต้พีระมิด ไม่ใช่หลักฐาน มันคือกับดักทางสายตา ภาพไม่เคยอธิบายว่าใครเป็นคนขุด ใครเป็นคนอนุญาต ใครเป็นผู้ตรวจสอบ และที่สำคัญไม่มีใครในโลกวิชาการรู้จักมัน แต่ภาพทำให้คุณรู้สึก และความรู้สึกนั้นเร็วกว่าเหตุผลเสมอ ตัวเลข สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า ไม่ได้อยู่ในภาพเพื่อความรู้ มันอยู่เพื่อสร้างอำนาจ เพราะตัวเลขทำให้เรื่องโกหกดูเหมือนคณิตศาสตร์ และคณิตศาสตร์ทำให้ผู้คนไม่กล้าถาม คำว่าควอนตัมไม่ได้อยู่เพื่ออธิบายฟิสิกส์ แต่มันอยู่เพื่อปิดปากคนที่ไม่เข้าใจฟิสิกส์ คำว่าเทพเจ้าโบราณไม่ได้อยู่เพื่อประวัติศาสตร์ แต่มันอยู่เพื่อเชื่อมมนุษย์กับความยิ่งใหญ่ที่ตนเองโหยหา เมื่อเรื่องราวบอกคุณว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความลับของจักรวาล คุณจะยอมมองข้ามข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมาก เช่น ทำไมไม่มีเอกสารวิชาการ ทำไมไม่มีสถาบันใดรับรอง ทำไมไม่มีนักโบราณคดีตัวจริงออกมาพูด เพราะคำอธิบายถูกเตรียมไว้แล้ว พวกเขาปิดบังความจริง คุณกำลังถูกหลอกโดยระบบเก่า และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุด เมื่อใครก็ตามทำให้คุณเชื่อว่าความรู้ทั้งหมดที่คุณเคยเรียนมาเป็นเรื่องโกหก เขาไม่ได้ให้ความจริงกับคุณ เขากำลังขโมยเข็มทิศทางชีวิตของคุณ จากนั้นเขาจะเป็นคนเดียวที่คุณเชื่อได้ นี่คือโครงสร้างเดียวกับลัทธิ นี่คือโครงสร้างเดียวกับแชร์ลูกโซ่ นี่คือโครงสร้างเดียวกับการหลอกลงทุน ต่างกันเพียงมันใช้อารยธรรมโบราณแทนผลตอบแทน เมื่อความเชื่อเริ่มก่อตัว กลุ่มจะเกิด ภาษาจะเปลี่ยน คำถามจะกลายเป็นการดูหมิ่น และความสงสัยจะถูกตีตราว่าเป็นศัตรู คนที่ตั้งคำถามจะถูกบอกว่ายังไม่ตื่น ยังไม่พร้อม ยังไม่เข้าใจ และคนที่เชื่อแล้วจะยอมปกป้องเรื่องโกหกนั้น เพราะถ้ามันไม่จริง นั่นแปลว่าเขาโง่ มนุษย์ไม่กลัวความจริง แต่มนุษย์กลัวการยอมรับว่าตัวเองเคยหลงเชื่อ นี่คือเหตุผลที่การหลอกลวงเชิงพาณิชย์ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ มันแค่ต้องรอให้คุณลงทุนทางอารมณ์มากพอ เมื่อคุณเสียเวลา เสียศรัทธา เสียตัวตน คุณจะไม่อยากเสียมันไปโดยเปล่าประโยชน์ และตรงนั้นเอง เงิน อำนาจ หรือการควบคุมจะเริ่มเข้ามาแทนที่ ไม่มีทรัพยากรควอนตัมใต้พีระมิด ไม่มีค่า จี ซี วี ไม่มีเทพเจ้าที่มอบสูตรจักรวาลให้มนุษย์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มีจริงคือความสามารถของมนุษย์ในการหลอกตัวเอง เมื่อเรื่องเล่านั้นตอบสนองความกลัวและความหวังได้พร้อมกัน เรื่องแบบนี้ไม่อันตรายเพราะมันโกหก แต่มันอันตรายเพราะมันเกือบจะน่าเชื่อ และในโลกที่ข้อมูลไหลเร็ว ภาพหนึ่งภาพ เรื่องราวหนึ่งเรื่อง สามารถทำลายวิจารณญาณของผู้คนได้เป็นล้านคน การตั้งคำถามจึงไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการป้องกันตัวเอง เพราะความจริงไม่ต้องการความศรัทธา มันต้องการการตรวจสอบ และถ้าเรื่องใดขอให้คุณเชื่อ ขอให้คุณรอ ขอให้คุณศรัทธา แต่ไม่ยอมให้คุณตรวจสอบ เรื่องนั้นไม่ใช่ความจริง มันคือธุรกิจของความเชื่อ Pi Network นักรบไร้นาม แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน